เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 16 เมษายน 2566 ที่จังหวัดนครนายก นายชาญชัย อิสระเสนารักษ์ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 ของพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยความคืบหน้า หลังตนถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดนครนายกประกาศไม่รับรองรายชื่อให้เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยระบุว่าตนถือหุ้นในบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือ AIS ทำให้เข้าข่ายตามลักษณะต้องห้ามของการเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าล่าสุดตนได้ทำหนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งเขต 2 นครนายก เพื่อขอหลักฐานและรายละเอียดเกี่ยวกับพฤติกรรมของการกระทำผิดตามที่ถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งเขต 2 นครนายกกล่าวอ้างรวมถึงหลักเกณฑ์การวินิจฉัยที่ทำให้ตนเข้าข่ายในลักษณะต้องห้ามตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศ ซึ่งตามระเบียบปฏิบัติของคณะกรรมการการเลือกตั้งกลางจะต้องแจ้งเหตุและพฤติการให้ผู้ถูกกล่าวหาหรือตัดสิทธิรับทราบเพื่อนำหลักฐานทั้งหมดยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมและรักษาสิทธิต่อศาลฎีกาต่อไป